สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Paman Toey Channel นะครับในคลิปนี้ผมมาอยู่ที่อุ้งผางจังหวัดตากนะครับ ก็ได้มา พักผ่อนนะครับ ก็ทีนี้ ผมจะพาทุกคนนะครับไปดูไฮไลท์ของที่นี่นะครับ ก็คือมันจะมีนกฮูกธรรมชาตินะครับ มันจะอยู่บนเขาด้านหลังเนาะเดี๋ยวตอนนี้ผมกำลังรอ เพื่อนๆแล้วก็พี่ไกด์นะครับนำทางเข้าไปแต่ว่าเดี๋ยวผมก็จะเดินไปกับพี่ไกด์เลยแล้วกัน ก็เดี๋ยวยังไง ก็เดี๋ยวไปดูนะครับว่านกฮูกในธรรมชาติที่อุ้งผางที่แบบเป็นไฮไลท์เนี่ยหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับ จะสวยขนาดไหนเดี๋ยวยังไง เราไปรับชมกันเลยครับ ผมอยากจะให้ทุกคนได้มาดูอะไรนะครับ นี่ก็คือข้างถนนนะถ้าบ้านผมเนี่ยคือจะไม่มีอะไรเลย แต่ว่าที่นี่อุ้งผางครับ มีตาน้ำทุกที่อุดมสมบูรณ์ไม่แห้งแล้ง ดูครับ บรรยากาศก็เนี่ย มีหมอกอะตอนเช้ายังมีหมอกอะ ไม่ร้อนอะ ถึงร้อนก็อากาศเย็นนะครับ ถึงแดดออกก็อากาศเย็น ฝั่งนู้นก็จะเป็นภูเขา โอ้สุดยอดน่าอยู่มาก อยู่อีกสัก10 ปีได้ไหมเนี่ย
เป็น special มาก ถ้าไม่ได้มาดูถือว่ามาไม่ถึง
ดูอะไรครับ
พอแล้วครับพอแล้วพอแล้ว เออรอนะ
โอ้ยขอโทษครับ
ไปก่อนเลยนะ
ตอนนี้เราก็ได้เดินทางขึ้นไปดูกับนกฮูกนะครับ แต่ว่าผมจะบอกนิดนึงคือมันไม่ใช่นกฮูกครับ ผมโดนเพื่อนหลอกจริงๆ คือต้นนกฮูกนะครับ ซึ่งผมไม่เคยรู้ข้อมูลมาก่อนทีนี้ ทางทีมที่มากับผมเนี่ยเขาต้องการเข้าไปดูครับ ผมก็เลยโอเคเดี๋ยวยังไงมาถ่ายให้เพื่อนๆได้รับชมกันครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็จะไปดูต้นนกฮูกนะครับ มันเป็นต้นอะไรเหรอพี่
ต้นนกฮูกครับ
ชื่อว่าต้นนกฮูกเลยใช่ไหมครับ โอเค ระยะทางจากริมถนนเนี่ยขึ้นไปไกลไหมครับ
ไม่แล้วจากนี้ถึงที่ต้นฮูกอยู่ประมาณสัก80 เมตรนะครับผม
อ๋อ80 เมตร ก็ควรใส่รองเท้าผ้าใบมาครับ เมื่อกี้ผมเกือบล้ม โอเค ข้างในก็จะเป็นป่าคล้ายๆป่าแรงชื้นนะครับ เป็นโซนภูเขา แล้วนี่ต้นอะไรเอ่ย ใช่ มะม่วงไหมหิมพานต์หรือเปล่าไม่ใช่ใช่ไหม
นี่ไม่ใช่
อ๋อ
เป็นต้นไม้เต็งนะครับ
อ๋อ ไม้เต็ง โอเค
ตัดก็เป็น
นี่ผมก็เดินนำมาแล้ว ซึ่งผมก็ไม่ได้รู้ว่าต้นมันอยู่ตรงไหน แต่ก็เดินนำมาเดี๋ยวยังไง ถ้าผมถึงพี่ไกด์เขาจะทักผมเองนะครับ ขึ้นไปเรื่อยๆเลย80 เมตร 80 เมตร จิบจิบครับ ทางที่ไปก็จะมีแบบ ลักษณะที่ คนได้ทำทางไว้นะครับ ก็จะเป็นรอย นินดินเรียบๆนะครับ เป็นทางเดินให้เราเดินเข้าไป โอเค ตอนนี้เราก็มาถึงจุดที่ต้นนกฮูกอยู่แล้วนะครับ แต่ว่า ขอเวลาให้พี่ไกด์หาแป๊บนึงนะ ต้นนกฮูกเนี่ยจะมีลักษณะคล้ายๆเห็ดนะครับ ก็คือจะขึ้นตรงไหนแล้วก็จะขึ้นตรงนั้น ปีหนึ่งจะขึ้นประมาณ1ครั้งนะครับ ช่วงปลายฝนต้นหนาว นักท่องเที่ยวเนี่ยจะสามารถเห็นต้นนกฮูกได้ช่วงเดือนพฤศจิกาเดือนตุลาประมาณนี้นะครับ ซึ่งคือต้องบอกก่อนเลยว่าขึ้นแค่ปีละครั้งเท่านั้น ก็ถ้าใครแบบอยากมาเห็นไฮไลท์ที่เนี่ยอยากมาชมต้นนกฮูกเนี่ยต้องมาในช่วงเดือนนี้เท่านั้น แล้วก็ ในช่วงเดือนนี้ก็ไม่ค่อยจะมีคนมานะครับ ก็ถือว่าเป็นเดือนที่เที่ยวแบบ สนุกชิลๆเลยครับ ไม่ต้องแย่งกินแล้วก็ไม่ต้องแย่งใช้นะครับ ตอนนี้พี่ไกด์ก็บอกว่าเจอต้นนกฮูกแล้วนะครับ เดี๋ยวยังไงเราลองไปดูกันครับ
ว่า
ไหน
เดี๋ยวต้องใช้กล้องส่องดูนะครับเพราะตัวไม่โตเท่าไหร่นะครับ ครับให้เลยครับผม นี่
มีหลายต้นเตยต้องดู
มันเล็กครับ ถ้าจะ กล้องขยายแล้วจะ
สำหรับต้นนกฮูกนะครับก็เป็นพืชอาศัยซากจัดอยู่ในกลุ่มพืชล้มลุกอาศัยลานะครับ
บางอันมันก็ยังไม่โตนะครับ
จะมาอวดโฉมกันให้เห็นในทุกช่วงปลายฝนต้นหนาวของทุกปีนะครับ ข้อมูลได้ยืนยันมานะครับว่าเป็นพืชที่พบในประเทศไทยนะครับ ที่เดียวของโลกนะครับ แล้วก็เพิ่งเป็นพืชที่ค้นพบใหม่นะครับ ลักษณะของต้นนกฮูกนะครับ ก็จะมีขนาดเท่าเมล็ดถั่วเขียวนะครับ เล็กมากนะครับ สีเนี่ยจะเป็นสีเขียวๆเนี่ยครับ มักจะขึ้นอยู่บริเวณภูเขาหินปูนที่มีขนาดเล็กนะครับ ก็จะขึ้นอยู่ใต้ใบไม้อีกทีต้องคอยสังเกตดูถ้าไม่สังเกตก็จะเหยียบได้นะครับ ณ ตอนนี้ก็ค้นพบที่เดียวของโลกนะครับ ก็คือดอยหัวหมดที่อุ้มผางจังหวัดตากนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ผมก็ต้อง ไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมคลิปของผมนะครับ Paman Toey Channel นะครับ สวัสดีครับ